แอบดูนกสวยกันค่ะเพื่อนๆ แอบดูผ่านหน้าต่างอีกแล้ว เดี๋ยวนะ จูนนิดนึง มันเป็นนกที่เอ่อ สวย อ้าวบินซะแล้ว เดี๋ยวนะ มันขึ้นไปอยู่ข้างบน มันบินหนีซะแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ่อ สงสัยมันจะมากินผลไม้นะ อันนี้ผลไม้ เอ่อ น้อยหนาลูกนั้นน่าจะ น่าจะสุกแล้วนะ ลูกโตมากเลยลูกนั้น มันน่าจะมากินพวก เอ่อ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ อ่า มันก็มีนกหลากหลายนะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มันน่าจะตกใจเสียงเรานะ ได้ยินเสียงร้องมันไหมมะ ไหมคะเพื่อนๆ เอ่อ มันขึ้นไปอยู่บนต้นสตอค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง อ่า บินแล้ว มันน่าจะตกใจเสียงเนาะ พอดีเปิดหน้าต่างมาดูมันนะคะ ว่ามัน มันก็บินกันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อนๆ คิดว่ามันน่าจะมีสองตัวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวหลังที่บินมาน่ะ มันตัวเล็กกว่า มันน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะ ไอตัวนี้มันเป็นนก นกฝ้าย อ่า บินไปแล้ว ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ตรงไหน ธรรมชาติแบบ อืม สวยงามนะคะ ข้างบ้าน จะเป็นนกตัวเล็กๆ ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นนกฝ้ายสองตัวนั้นน่ะ มันอยู่ที่ต้น เอ่อ มะเขือตูน มะเขือพวง เดี๋ยวนะ เอียงมือไม่ค่อยได้ ธรรมชาติมัน สวยงาม เอ่อ มันชิด มันชิดกำแพงเกิน เราแอบดูจากในห้องนะคะเพื่อนๆ นกเมื่อกี้อ่ะ มันน่าจะ ไปที่อื่นแล้วมั้งคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะ ตัวมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็คอมันจะเป็น สี เอ่อ เทาๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ มันน่าจะกินผลไม้อยู่ตรงไหนสักแห่งนะคะเมื่อกี้ ตอนนี้มันบินไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังถ้ามันมาก็ ค่อยแอบส่องมันอีกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ